สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตรุ่งแสงในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ official ครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายครับอย่าลืมปรึกษาเราติดตามมันลอยคอนซัลแลนซ์ครับโทรไปที่088 9196195 ไม่ว่าจะเป็นการฟ้องคดีคำปรึกษาทางกฎหมายตลอดจนการบังคับคดี นะครับ ก็โทรไปได้ที่ 0889196195 ครับหัวข้อในวันนี้ครับ ปะทุหนักนะครับรัสเซียเตรียมใกล้ยึดยูเครนเข้าให้แล้วนะครับ ข่าวล่าสุดครับ โดยกิเลโลยูเดนอฟนะครับ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารคนสำคัญของยูเครนบอกว่า ตอนนี้รัสเซียนั้นได้ยาตราทัพมาประชิดพรมแดนยูเครนรอบๆไม่ว่าจะเป็นดินแดนดอนบาสโดเนตไครเมีย และก็อาจจะมีการใช้กำลังทหารจากเบลารุสเข้ามานะครับ ถึงจำนวน 92,000 นายเข้าให้แล้วนะครับ โดยบูเดนอฟบอกว่าโอกาสที่รัสเซียจะเข้ายึดยูเครนนั้นเป็นไปได้ ในราวๆสิ้นเดือนมกราคม 2022 นะครับไปจนถึงเดือน February นะครับก็คือเดือนกุมภาพันธ์ 2022 ครับ ในขณะที่ทางการของสหรัฐอเมริกาหน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาก็เห็นไปในทางเดียวกับควิเคโลบูเดนอฟนะครับทหาร คนสำคัญ ของ ยูเครนนั่นเองครับ ในด้านความเคลื่อนไหวของมอสโกนะครับของรัสเซียนั้นนะครับได้มีการขนกำลังทหาร เข้ามาที่เมืองมาริโอโพลนะครับ เมืองดอนบาสนะครับโลฮานนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนกำลังเข้าไปในเบลารุสปิดล้อมยูเครนทั้งทางด้านเหนือและทางด้านตะวันออกรวมถึงทางด้านใต้ จากแหลมไครเมียไปที่เรียบร้อยครับ ซึ่งมีข้อมูลค้นพบว่าในฤดูใบไม้ผลินะครับของปีที่ผ่านมาปี 2021 นั้น รัสเซียได้ลำเลียง รถถังรถบรรทุก ทางทหารนะครับ จำนวนมากนะครับขึ้นมาทาง รถไฟนะครับโดยขนมาในช่วงตลอดฤดูใบไม้ผลิ ที่ผ่านมานั่นเองนะครับซึ่งมีความสงสัยว่ารัสเซียต้องการผนวก ดินแดนยูเครนครับ ในขณะเดียวกันในยูเครนนั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ในเวลานี้นะครับก็ประสบปัญหาการเมืองภายในเนื่องจากว่า เซเลนสกี้นั้นนะครับแม้ว่าจะเป็น ที่รักของคนยูเครนที่ต่อต้านรัสเซียนะครับแต่ดันไปดำเนินนโยบายแปรรูปและวิสาหกิจครับที่เรียกว่า privatization ครับก็ทำให้คะแนนนิยมของเซเลนสกี้ตกลงเหลือเพียง 33% เท่านั้นมีพรรคต้องพูดถึง ทางฝั่งตะวันออกของยูเครนนะครับซึ่งก็ไม่ค่อย pro รัฐบาล ยูเครนเท่าไหร่นัก นอกจากนี้ครับในช่วงที่ผ่านมายูเครนก็ถูกรัสเซีย sanction หนักนะครับด้วยนโยบายที่เรียกว่า Energy Isolation ก็คือการโดดเดี่ยวยูเครนในเรื่องของพลังงานตั้งแต่การไม่ส่งถ่านหิน coal นะครับให้กับยูเครน นะครับแล้วก็ในเรื่องของการส่งก๊าซนะครับ ก็รัสเซียก็ไม่ส่งก๊าซผ่านทางท่อก๊าซที่เรียกว่า Brotherhood นะครับก็ทำให้ ยูเครนนั้น ขาดแคลนรายได้โดยรัสเซียก็ใช้ gas politics ครับการเมืองเรื่องก๊าซโดยการที่สร้างท่อก๊าซ Nord Stream 2 แล้วก็ไปใช้ทาง Nord Stream 2 เอง ยูเครนก็โดนหนักครับ ในฝั่งของรัสเซียครับรัสเซีย mindset ทำไมรัสเซียคิดว่าจะต้องทำการยึดยูเครนครับ เพราะรัสเซียรู้สึกว่ายูเครนนั้นนะครับทำตัว มีอิทธิพลในด้านลบต่อรัสเซีย ก็คือยูเครนนั้นในทุกวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในดินแดนทางฝั่งตะวันตกและภาคกลางของยูเครนนั้น เป็นที่ตั้งของฐานทัพสหรัฐครับกองทัพสหรัฐนั้นเข้ามาตั้งอยู่ในยูเครนเต็มไปหมดแล้วซึ่งล่าสุดครับในเดือนตุลาคมปี 2021 ที่ผ่านมาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นได้กล่าวที่การประชุมที่เรียกว่าไวดาวขับครับว่าอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาในยูเครนนั้นนะครับมีมากจนเกินไป และก็เป็นอันตรายกับรัสเซียนั่นเอง ก็จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องการปะทะกันของมหาอำนาจก็คือยูเครนนั้นก็เชื้อเชิญสหรัฐเข้ามาอยู่ในยูเครนเพื่อคานอำนาจของรัสเซียนั่นเอง ในขณะที่อดีตประธานาธิบดีของรัสเซียอย่าง นาย เมดเวเดฟนะครับก็ได้กล่าวเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาว่ารัสเซียจะไม่เจรจาใดๆกับชาติที่เข้าข้างสหรัฐอเมริกาครับ ในขณะที่เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2021 นะครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นลงทุนเขียนบทความทางวิชาการ เรื่องเกี่ยวกับความเป็นหนึ่งเดียวของรัสเซีย กับยูเครน นะครับโดยบอกว่า วัฒนธรรมของรัสเซียกับยูเครนนั้นนะครับเป็นวัฒนธรรมหนึ่งเดียวกันที่เป็นลักษณะเป็นวัฒนธรรมภายใน มาเป็นพันปีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษา นะครับไม่ว่าจะเป็น วัฒนธรรมอื่นๆรวมถึงเป็นวัฒนธรรมที่เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมของพวกออร์โธดอกซ์นั่นเอง นะครับการเขียนบทความแบบนี้ครับ เขาเรียกว่ามันเป็นการสร้างความชอบธรรมโดยการใช้บทความทางวิชาการหาข้ออ้าง ที่ชอบธรรมในการที่จะบอกว่า ยูเครนนั้นแท้จริงแล้วในแง่ประวัติศาสตร์ในแง่ภาษา ตลอดจนในแง่วัฒนธรรมออร์โธดอกซ์นั้นยูเครนเป็นหนึ่งเดียว กับรัสเซียครับ ซึ่ง พอเป็นเช่นนี้ครับมันยิ่งแสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจนว่ารัสเซีย เอาแน่ครับและทางฝั่งตะวันตกก็คือยูเครนแล้วก็เนโต EU รวมถึงสหรัฐอเมริกาก็รู้ครับว่า วลาดิเมียร์ปูตินมีความมุ่งมั่นปรารถนาในการที่จะ ยึดยูเครนกลับมาในขณะที่รัสเซียก็อ้างว่ายูเครนต่างหากที่ไปเชื้อเชิญ สหรัฐเข้ามาครับใน EU เองก็มีความพยายามในการก่อตั้งกระบวนการที่เรียกว่า anti รัสเซีย anti มอสโกครับแต่ก็ได้รับการคัดค้านจากเยอรมันว่ามันก็จะเป็นการโจ่งแจ้งมากเกินไปและอาจนำไป สู่ สงครามนะครับซึ่ง ในส่วนกิจกรรมทางทหารของสหรัฐที่อยู่ในยูเครนในเวลานี้ครับมันก็ยิ่งทำให้เพิ่มแรงกดดัน ให้กับรัสเซียนะครับเข้ามาแล้วรัสเซียก็รู้สึกว่าการขยายอิทธิพลของตนเองนั้น ยากขึ้นไปเรื่อยๆครับซึ่งณตรงจุดนี้ครับผมเรียนให้ทราบว่า สหรัฐอเมริกานั้นได้ถือว่า บริเวณแหลมไครเมียบริเวณยูเครนนั้นเป็น secondary war นะครับก็คือสงครามลำดับที่2รองจากย่านอินโดแปซิฟิกกับจีนซึ่งในเวลานี้ครับถ้าเป็นในอดีตนั้นทั้งจีนทั้งรัสเซียจะถูกแทรกแซงได้ง่ายแต่เวลานี้การค้าการขายในเส้นทาง Belt and Road เส้นที่2นะครับระหว่างจีนกับรัสเซียนั้นแน่นแฟ้น มากยิ่งขึ้นนะครับมีการขนถ่ายสินค้าต่างๆมีความร่วมมือต่างๆซึ่งในเวลานี้ครับหากเกิดสงครามขึ้นณตรงจุดใดจุดหนึ่งทั้งสองประเทศก็สามารถที่จะช่วยเหลือแล้วก็ส่งกองกำลังบำรุงไปหากันได้นะครับถ้าเกิดแนวรบทางด้านยูเครนจีนก็สามารถสนับสนุนเสบียงรัสเซียได้ถ้าเกิดแนวรบทางด้านอินโดแปซิฟิกรัสเซีย ก็สามารถ ที่จะสนับสนุนจีนได้เช่นกันครับ ในขณะเดียวกันครับทางฝั่งของฝรั่งเศสนั้นซึ่งจริงๆแล้วฝรั่งเศสก็ต้องการมีอิทธิพลมากใน EU แล้วลึกๆแล้วฝรั่งเศสก็ไม่ค่อยชอบสหรัฐนักนะครับ ใน ช่วงนี้นะครับหมายถึงว่าการดำเนินมาตรการของ เอมานูเอลมาครงนั้นพยายามใช้การดุลคานครับให้อำนาจของรัสเซีย กับสหรัฐนั้นเกิดความมั่นคงกลายเป็นเอาเคราะห์มาสร้างโอกาสนะครับให้สองชาตินี้ดุลคานเพื่อไม่ให้สงครามลุกลามมาถึงยุโรปฝั่งตะวันตกนั่นเองในขณะที่เยอรมนีดูเหมือนจะ ทำตัวก้ำกึ่งนะครับและค่อนไปทางรัสเซีย นิดๆครับ ซึ่งในเวลานี้ครับถ้าดูความพร้อมของรัสเซียในการทำสงครามนะครับรัสเซียนั้นมีทองคำสำรองระหว่างประเทศเนี่ยมูลค่าถึง620 billion สหรัฐนะครับเรียกว่าสะสมความมั่งคั่งมากขึ้นเรื่อยๆครับ ความมั่งคั่งในเรื่องแก๊สความมั่งคั่งในเรื่องทางการเงินซึ่งก็เป็นที่น่ากลัวว่านี่เป็นการเตรียมการในการก่อสงคราม ของรัสเซียครับทางฝั่งของยูเครนในเวลานี้ครับก็ มีกองทัพอยู่ประมาณ 250,000 นายและยูเครนก็ดึงความช่วยเหลือจากสหรัฐตลอดจนครับดึงความช่วยเหลือจากตุรกีซึ่งตุรกีนั้นมีส่วนสำคัญเนื่องจากว่าตุรกีนั้นอยู่ทางด้านใต้ของทะเลดำเป็นคู่ขัดแย้งกับรัสเซียเพราะว่าถ้ารัสเซียแผ่อิทธิพลลงมามากก็มากระทบอิทธิพล ของตุรกีครับยูเครนชาติที่เล็กก็ดึงกำลังของตุรกีตุรกีก็ให้โดรน สังหารไปกับยูเครน นั่นเองครับในขณะที่รัสเซียกับจีนตอนนี้ก็ ร่วมมือกันในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะยิ่งอาวุธทางอวกาศรัสเซียเองก็ได้มีความร่วมมือขึ้นไปใช้สถานีอวกาศเทียนกงนะครับ ของ จีนในขณะที่สหรัฐอเมริกานั้นก็ขู่มามุกเดิมนะครับว่าถ้าหากรัสเซียก่อสงครามนั้น ก็จะทำการตัดการโอนเงินระหว่างประเทศผ่านระบบสวิฟต์นั่นเองนี่คือยุทธภูมิครับ ยูเครนรัสเซียซึ่งถือว่าเป็น secondary point นะครับ point จุดอันดับที่ 2 ที่อาจจะเกิดสงครามนอกเหนือไปจากแถบอินโดไชน่าครับตอนนี้ปะทุกลับขึ้นมาอีกแล้วแล้วก็ยูเครนก็ส่งกองกำลังทหารเข้าไปยันตามจุดต่างๆเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับการทำธุรกิจนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับการมี ความรู้ยังไม่พอนะครับใจกล้าก็ยังไม่พอครับการอยู่ในโลกความเป็นจริงนั้นสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ skill ครับผมได้รวบรวม skill ในการทำธุรกิจต่างๆซึ่งจะช่วยให้ท่านทำธุรกิจได้ smooth ขึ้นไม่ปวดหัว ไว้ในคอร์สออนไลน์ Millionaire Ticket ครับในขณะที่ถ้าท่านมีรายได้มีเงินมีทองอยากจะลงทุนให้ถูกจุดไม่ถูกหลอกลงทุนไม่เสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ กับคอร์สที่จับมือเทรดต่างๆนะครับคอร์ส Trading Crisis เป็นคอร์สที่สร้างความรู้สร้างหลักคิดให้ท่านในการเทรดในตลาดต่างๆแล้วลูกศิษย์ผมประสบความสำเร็จ กันเป็นจำนวนมากและประสบความสำเร็จจริงๆไม่ใช่โฆษณานะครับจากหลักล้านกลายเป็น10ล้านจาก10ล้านกลายเป็น100ล้าน100ล้านเป็นพันล้านมีมาแล้วเพราะเรียนวิธีการลงทุนในเทรดไค10ครับ สมัครไปที่ Line ID KS185202 ครับ KS185202 รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์สัตตาตัวรุ่งแสงได้ใหม่ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ